สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการหาคำตอบตามเอกสารประกอบการเรียนเรื่องสัญลักษณ์แทนการบวกหรือเครื่องหมาย Sigma ในหน้าที่ 5 ข้อ 3 ย่อยค่ะ จากโจทย์นะคะต้องการให้เราหาผลบวกอนันต์โดยที่ i เริ่มแต่ 1 ถึง infinity นะคะเมื่อไหร่ที่เราเจอนะคะโจทย์ที่มีเครื่องหมาย summation นะคะแบบนี้นะคะ ให้เราแทน i หรือ n เข้าไปทีละตัว ตอนนี้เงื่อนไขเป็นค่า i ตรงไหนที่มีค่า i ให้นักเรียนนะแทนค่า i ลงไปเพื่อแจกแจงรูปออกมาว่านะรูปร่างของอนุกรมอนันต์เนี้ยนะไปอยู่ในรูปแบบของอนุกรมชนิดใดที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ งั้นเราจะแทนค่า i ไปทีละตัวนะชุดแรกก็จะเป็น 5 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 1 บวกด้วย 5 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2นะคะ ก็แทนค่าลงไป 5 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง3นะคะแล้วก็บวกในรูปของอนันต์นะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะเวลาที่เราคำนวณนะคะเราอาจจะนะคะแยกตัวประกอบ 5 ออกไปก่อนก็ได้นะแต่ถ้าบางคนไม่อยากเสียเวลาเราสามารถหาค่า r จากรูปนี้ได้เลยอันนี้ท่านครูเฉลยนะคะโดยวิธีที่แยกเลข 5 ออกไปนะโครงสร้างข้างในก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเรายังคงใช้เลขยกกำลังเอาไว้เพื่อตรวจสอบค่า r ได้ง่ายนะคะครูก็จะยังไม่คำนวณเข้าไปนะแล้วแต่ถนัดนะคะอันนี้ครูก็จะใช้เลขยกกำลังดังนั้นเราตรวจสอบดูค่ะนะคะว่าเราได้ค่า r หรือไม่นะจากตรงนี้เราจะพบว่าค่า r ของเรานะคะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองเพราะว่ามี2ถูกคูณเข้าไปทีละ1ตัว1ตัวนะคะแล้วถ้าเราใส่ absolute r ตามที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ absolute r ของเราน้อยกว่า1ดังนั้นให้เราสรุปก่อนว่านะคะอนุกรมนี้เป็นอนุกรมนะคะลู่เข้านะคะจากนั้นถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้านะคะเราก็จะได้ว่า s อนันต์ของเรานะคะนะตามสูตรนะ a 1ส่วน1ลบ r นั่นเอง a 1ของเรานะเราจะใช้นะคะ1ส่วน2นะคะทีนี้เวลาเราหาชุดนี้จะเห็นว่าด้านหน้านะมีเลข5อยู่ดังนั้นถ้าเราเขียนสูตรเลยเนี่ยเราจะได้เฉพาะส่วนข้างในเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องคูณกับ5นะดังนั้นข้อนี้คุณครูจะนะใส่เลข5นำสูตรเอาไว้ก่อนเลยนะคะจะได้ไม่หลงลืมก็จะเป็น5ตามด้วยด้านในนี้คือนะคะสูตรนะคะ a 1ส่วน1ลบ r a 1ส่วน1ลบ r แต่ถ้าใครที่ถนัดนะคะในการแทนค่าก็อาจจะแทนค่าได้เลยที่จำสูตรได้งั้น a 1ของเรา1ส่วน2 1ลบ r ก็1ลบ1ส่วน2นะคะอันนี้เราก็จะได้5คูณด้วย1ส่วน2ซึ่งข้างล่างนี้1ลบ1ส่วน2ก็ได้1ส่วน2ถ้าเราตัดทอนนะคะอันนี้เราคูณกันนะคะ ลองสังเกตดูนะคะถ้าเราตัดทอนนะคะเดี๋ยวครูเอาอีกสีหนึ่งนะคะ เห็นชัดเจน คำตอบของเราข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมาดูนะคะข้อที่4ค่ะ ในข้อที่4นี้ก็จะมีเครื่องหมาย summation แล้วก็อยู่ในรูปของ i ตั้งแต่1ถึง infinity ก็จะเป็นอนุกรมอนันต์ เราลองมาแจกแจงดูนะคะว่าข้อนี้เนี่ยนะคะออกมาจะเป็นอนุกรมหน้าตาเป็นแบบไหนโดยการแทน i ทีละตัวดังนั้นข้อนี้สังเกตนะ i ที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ยนะโครงสร้างของมันจะมีหน้าตาคล้ายกับเทเลสโคปดังนั้นนะอย่าเพิ่งคูณเข้าไปให้แทนทีละตัวลงไปก่อนค่ะนี่ชุดที่1นะคะ i เท่ากับ1ชุดที่2 i เท่ากับ2ชุดที่3นะ i เท่ากับ3ถ้าไม่มั่นใจนะเราก็อีกสักพจน์หนึ่งก็ได้นะคะ4แล้วตามด้วย4บวก1แล้วก็อยู่ในรูปอนุกรมอนันต์เสร็จแล้วถ้าเราจัดรูปดูอีกครั้งหนึ่งจะได้1คูณด้วย2 1ส่วนด้วย2คูณ3ก็คือพจน์หลังของตัวคูณข้างล่างจะเพิ่มทีละ1อันนี้ก็เป็น3คูณด้วย4บวกด้วย4คูณด้วย5เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะว่าเราเคยเรียนอนุกรมเทเลสโคปมาแล้ว ดังนั้นตรงนี้ของเรานะคะสามารถที่จะอันนี้ นะคะดูนะคะว่าตัวล่างห่างกันเท่าไหร่เอ่ยไหมเด็กๆก็จะได้ทวนเรื่องเทเลสโคปตัวล่างห่าง1ห่าง1ห่าง1และห่าง1ซึ่งเท่ากับตัวบน ค่ะเมื่อไหร่ที่มันห่างเท่ากับตัวบนไม่ต้องมีส่วนแต่งเติมนั่นหมายถึงว่าถ้าเราต้องแยกทีละตัวก็จะเป็น1ส่วน1นะคะหรือ1ลบด้วย1ส่วน2อันนี้ครูใส่เพิ่มให้จะได้ดูล้อกันนะคะแล้วก็1ส่วน2ลบ1ส่วน3บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4ลบ1ส่วน5แล้วก็อยู่ในรูปอนุกรมอนันต์ ข้างหน้าเราใส่ s อนันต์ได้เลยค่ะ เพราะว่า summation ของ i ตั้ง1ถึง infinity ก็คือหาผลบวกอนันต์นั่นเองจากนั้นเราก็ใช้ความรู้เดิมของเราจะเห็นไหมคะว่าอนุกรมเทเลสโคปเนี่ยนะคะพจน์ที่มันเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเราจะมีคู่มาตัดนะคะจนเข้าใกล้ศูนย์ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือ1ดังนั้นคำตอบข้อนี้ นะคะมีค่าเท่ากับ1นะคะเป็นอนุกรมลู่เข้า นะเป็นอนุกรมลู่เข้า นะคะเด็กๆก็ลองไปทบทวน นะวิธีหาคำตอบของคลิปนี้ดูนะคะ